สวัสดีค่ะ เรามาแอบดูน้องเอลลี่เล่นของเล่นดีกว่า ทำไรอะ ดึงมันอย่างนั้นมันไม่เจ็บหรอกคะลูก ฮะ <laughs> จะขาดไหมอะ ฮะ โอ้ย จะเอาเหรอ เดี๋ยวแม่ปลดเอามาให้ป่ะหรือว่าหนูแค่อยากดึงเล่นเฉยๆหืมซาดิสอ่ะ อ้ายเด็กซาดิส สนุกไหมคะลูก สนุกไหม กระเช้าไลออนใหญ่เลย จะไปทำไมอ่ะ ไปกินเหรอ ฮะ เออโอ้เดี๋ยวแม่ปลดลงมาให้เดี๋ยวแม่ปลดลงมาให้ แม่ปลดลงมาให้นะ อ่าอ่าอ่าได้ละ ได้ละ อ่า โอเค โอเคยัง โอเคแล้วนะ